สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูซินอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูซินจะพาเด็กๆ ไปอ่านสระกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆ วันนี้เรามาอ่านสระกันนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระอัว สระอัว สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระเอ สระเออ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา ลึ ลือ ลึ ลือ นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนที่บ้านด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอ่านแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ โดยให้คุณพ่อคุณแม่อัดให้ หรือส่งรูปภาพส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ โอเคนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ